วันนี้มาเล่าถึงโรคของคุณวินัยไกรบุตรกันนะคะ หมอแตงโมนะคะ ก็วันนี้จะมาเล่าเรื่องโรคผิวหนังของคุณวินัยไกรบุตร ซึ่งคุณหมอก็เหมือนจะลืมทำไปเนาะ จริงๆเป็นโรคผิวหนังที่โดยตรงเลยนะ แต่ว่าล่าสุดเหมือนจะมีการ active ขึ้นมาใน feed เยอะ ก็ นึกขึ้นมาได้เพราะว่าเหมือนเขามีแบบอดีตชาติอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งคุณหมอขอไม่พูดตรงนั้น เพราะว่าไม่รู้จักเรื่องของอดีตชาติอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าอธิบายในแง่ของโรคผิวหนังนะคะ ตอนที่รู้ว่าเขาเป็นแรกๆเลยเนี่ยนะคะ ก็ไม่ได้ตกอกตกใจอะไรนะ เพราะว่ามันเป็นโรคผิวหนังที่เราอะถ้าแผนกผิวหนังหรือหมอผิวหนังเจอคือเจอกันบ่อยอยู่แล้วนะโรคนี้ โรคนี้เนี่ยภาษาอังกฤษนะเรียกว่า Bullous Pemphigoid นะคะ Bullous Pemphigoid หรือว่าศัพท์ชาวบ้านก็คือโรคตุ่มน้ำพองนะคะ โรค Bullous Pemphigoid คือโรคทาง autoimmune หรือมีภูมิคุ้มกันของคนไข้เนี่ยค่ะ ไปทำลายที่โมเลกุลบางโมเลกุลที่ใช้ยึดเกาะระหว่างหนังกำพร้ากับหนังแท้ โมเลกุลดังกล่าวเราเรียกว่า บี แพ็ค ทู กับ บี แพ็ค วัน นะ ตามในรูปเลย ตัว บี แพ็ค ทู กับ บี แพ็ค วัน เนี่ย มันจะเป็น โมเลกุลที่ใช้ยึดเกาะระหว่างตัวชั้นหนังกำพร้ากับหนังแท้ คนทั่วไปเนี่ยชั้นหนังกำพร้ากับหนังแท้มันควรจะติดกัน แล้วก็ถูกยึดด้วยหลายๆโมเลกุลไม่ใช่แค่ บี แพ็ค วัน กับ บี แพ็ค ทู แต่ก็มีโมเลกุลอื่นๆด้วย ไอ้โรคโรคเนี้ย Bullous Pemphigoid เนี่ย มันถูกระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเราเนี่ยไปทำลายไปเฉพาะเจาะจง ที่ บี แพ็ค ทู กับ บี แพ็ค วัน บี แพ็ค ทู เป็นหลัก บี แพ็ค วัน รองลงมา ดังนั้นแล้วเมื่อตัวโมเลกุลสองตรงเนี้ยมันไม่สามารถที่จะฟังก์ชันได้เหมือนเดิมเนี่ยค่ะนะคะ ตัวชั้นของ หนังกำพร้ากับหนังแท้เนี่ยค่ะ การยึดเกาะแย่ลง มันก็เลย เปิดลอกออกมานะคะ ลอกที่ชั้นที่เราเรียกว่า subepidermal layer หรือข้างใต้ต่อหนังกำพร้าแต่เหนือต่อหนังแท้ พอมันลอกหลุดออกมา มันก็กลายเป็นตุ่มน้ำขึ้นมาอย่างนี้นั่นเอง นี่คืออธิบายง่ายๆเลยนะคะ ส่วนภูมิคุ้มกันที่มันไปทำลายตรงตำแหน่ง เองเนี่ยโมเลกุลตรงนี้ บี แพ็ค ทู กับ บี แพ็ค วัน คืออะไร หลักๆเนี่ยก็จะเป็นตัวแอนติบอดีชนิด ไอ จี จี วัน กับ ไอ จี จี โฟร์ นะคะ ที่ผลิตมาจากเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิด B cell แล้วก็จะมีบางส่วนที่เป็นตัว complement ทรี complement ทรี ก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบภูมิคุ้มกันเหมือนกัน มันก็จะไปพูอยู่ตำแหน่งตรงนั้นนะคะ ทำให้เราสามารถที่จะเวลาเราวินิจฉัยเนี่ยจัดตัดชิ้นเนื้อไปตรวจเนี่ยเราก็จะตรวจเจอว่ามีทั้ง complement ทรี มีทั้งตัว ไอ จี จี โฟร์ ไอ จี จี วัน เนี่ยอยู่ในตรงโซนตรง layer ตรงเนี้ยได้นะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางการวินิจฉัยนั่นเองนะ นอกจากนี้เนี่ยกลไกของโรคนี้มันก็ยังมีผ่านไปในหลายระบบด้วยนะ อย่างเช่น เซลล์เม็ดเลือดขาว B cell เนี่ยก็หลั่ง ไอ จี อี ออกมา ก็เป็นไอแอนติบอดีอีกตัวหนึ่งเนาะ ไอ จี อี ไอ จี อี ก็ไปกระตุ้น eosinophils แล้วก็มีเซลล์เม็ดเลือดขาวอื่นๆเข้ามาพูด้วยเหมือนกันนะคะ มันมีหลายหลายองค์ประกอบตามไดอะแกรมข้างบนเลย ขอไม่ลงรายละเอียด เพราะว่าตัวหลักๆที่มันไปทำลายคือ ไอ จี จี โฟร์ กับ ไอ จี จี วัน แล้วก็ complementary นั่นเองนะคะ Bullous pemphigoid นะคะ เราจะต้องแยกโรคนะคะ โรคตุ่มน้ำพอง สมมุติเราเป็นคนไข้มาแล้วเรามีตุ่มน้ำขึ้นนะคะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็น bullous pemphigoid เราอาจจะเป็นโรคอื่นก็ได้นะคะ ซึ่งแต่ละโรคก็มันต่างกันนะคะ มันจะมีลักษณะที่ต่างกัน ถ้าเป็น bullous pemphigoid แบบคุณวินัยไกรบุตรก็อย่างที่คุณหมอบอกคือ ตัวตุ่มน้ำมันมันจะต้องแบบเต่งๆตึงๆ แล้วมันไม่ไม่ค่อยแตกได้ง่ายๆ ถึงแม้เราจะเอามือไปถูไปลูบไปถูๆข้างๆ ตรงตุ่มน้ำมันจะไม่ขยายหรือมันจะไม่แตกได้อย่างง่ายๆ อันนี้เขาเรียกว่าการทำ Nikolsky sign นะคะ คือ Nikolsky sign ในโรค bullous pemphigoid จะ negative เป็นลบ ถูไปมันไม่แตก เราก็ต้องแยกโรคกับอีกโรคหนึ่งที่คล้ายคลึงกัน ที่เรียกว่า Pemphigus vulgaris นะคะ อันนี้ฟังผ่านๆแล้วกันเนาะ ตัว Pemphigus vulgaris ก็เป็นโรคผิวหนังที่เกิดจาก autoimmune เหมือนกัน คือระบบภูมิคุ้มกันเรามาทำลายผิวหนังของตัวเองเหมือนกัน แต่ว่าตุ่มน้ำมันจะไม่เต่งไม่ตึงอ่ะ แต่ตุ่มน้ำมันจะแตกง่ายผนังบางกว่านะคะ เอามือถูข้างๆเนี่ยสักพักเนี่ยก็จะแตกได้แล้วอ่ะ อันนี้เรียกว่ามี Nikolsky sign เนี่ย positive ก็จะเป็นโรค Pemphigus vulgaris นะคะ ซึ่งอันนั้นก็จะเจอในคนที่อายุน้อยลงไปกว่าโรคที่คุณวินัยไกรบุตรเป็นนะคะ นอกจากนี้นะคะ โรคอื่นๆ ถ้าถ้า common เจอบ่อยๆ ก็อย่างเช่นว่าบางคนโดนพวกแมลงกัด แล้วมีปฏิกิริยาของผิวหนังเป็นแบบตุ่มน้ำพองขึ้นมา แต่ก็มักจะเป็นแค่จุดไม่กี่จุด เพราะว่ายุงกัดหรือแมลงกัดหรืออะไรกัดก็ตามเนี่ย เราก็จะไม่ได้โดนกันแบบทั้งตัว ดังนั้นเราก็จะมีแค่ หนึ่งถึงสอง หรือสาม area เท่านั้นที่เป็นตุ่มน้ำ แล้วก็จะมีประวัติว่าเออโดนอะไรกัดมา แล้วก็ขึ้นเป็นตุ่มน้ำนะคะ แต่ถ้าเป็นโรคของคุณวินัยไกรบุตรมันจะเป็นทั้งตัวเลยค่ะนะคะ เป็นทั้งตัวเลยนะ แล้วก็อย่างโรคอื่นๆที่ต้องแยกโรคอย่างเช่นเอ่อเป็นคล้ายๆ เอส แอล อี แต่ว่าเป็นในรูปแบบของตุ่มน้ำพอง อันนี้ก็เป็นได้ ดังนั้นก็จะต้องมีการวินิจฉัยแยกโรคในหลายๆรูปแบบนะ นอกจากนี้ก็มีอีกภาวะหนึ่งที่เกิด bullous pemphigoid จากยา ซึ่งยาที่ก่อให้เกิด bullous pemphigoid มีประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ตัวเลย ส่วนใหญ่ ก็จะมีเป็นกลุ่มยาฆ่าเชื้อปฏิชีวนะได้หลายๆตัวเลยนะคะ ยาลดไขมัน ยาพวกกลุ่ม immunosuppressive drug บางชนิดนะคะ แล้วก็ตัว psoralen ก็ได้นะโอ้มีหลายตัวมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องคอยคอยซักประวัตินะว่าเฮ้ยกินยาอะไรมาก่อนหน้านี้แล้วเกิดผื่นแบบนี้นะคะ อีก part หนึ่งที่เราจะให้การวินิจฉัยว่าเป็น bullous pemphigoid โรคเนี้ยตุ่มน้ำพองที่คุณวินัยไกรบุตรเป็นเนี่ยคือการตัดชิ้นเนื้อส่งตรวจนี้เราต้องควรจะ confirm ในทุกเคสที่เราสงสัยนะคะ โดยการตัดชิ้นเนื้อจะตัดในตำแหน่งของขอบของตุ่มน้ำหนึ่งตำแหน่งกับอีกตำแหน่งหนึ่งคือตัดบนผิวหนังปกติอีกหนึ่งตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเราจะตัดชิ้นเนื้อส่งตรวจเนี่ยสอง สอง sample สองชิ้นเนื้อนะคะในหนึ่งหนึ่งคนเนี่ยเพื่อให้การวินิจฉัย อันแรกเนี่ยเราเอาไปดูเพื่อให้เห็นว่าเฮ้ย มันแยกชั้นในชั้น sub epidermal layer ที่คุณหมอได้อธิบายไปเนาะก็คือใต้ต่อหนังกำพร้ากับเหนือต่อหนังแท้ มันแยกชั้นกันตรงนี้เราเห็นนะคะกับอีกชิ้นเนื้อหนึ่งที่เราตัดตรงผิวหนังปกติของคนไข้อะค่ะ แล้วเรานำไปย้อม direct immunofluorescence นะคะ เราก็จะเห็นแถบ band เป็น linear layer เป็น linear band นะคะ สีเขียวๆนะคะ ตามรูปเลย หลักๆที่มันไปเกาะที่ทำให้เกิด band เขียวๆเนี่ย ก็จะเป็นตัว ไอ จี จี วัน ไอ จี จี โฟร์ แล้วก็ complement สาม ซี สาม นั่นเองนะคะ อันนี้เราก็จะให้การวินิจฉัยได้เลยว่าเออเนี่ยเป็น bullous pemphigoid นะ หรือว่าบางคนก็อาจจะทำการเอาน้ำเลือดไปตรวจ ก็จะเจอตัว ไอ จี จี เนี่ยมันขึ้นสูงนั่นเองนะคะอ่ะลักษณะของโรคก็ได้เล่าให้ฟังไปแล้วว่าเป็นทั้งตัว เป็นคนที่อายุประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ นะคะ เป็นได้ทั้งชายทั้งหญิงพอๆกันนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเกิดในเชื้อชาติไหนก็ได้ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะมีในประวัตินั้นด้านการกรรมพันธุ์ genetic ก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ กลับเข้าสู่โรค bullous pemphigoid ของคุณวินัยไกรบุตร ทำไมคุณวินัยไกรบุตรถึงดูแบบเฮ้ยเป็นแล้วก็ดูตัวดำๆแล้วก็ดูแบบหน้าบวมๆ แล้วทำไมเป็นมาสี่ปีแล้วยังไม่หายเลย จริงๆแล้วโรคเนี้ย Bullous pemphigoid เนี่ยนะคะ มีช่วงระยะเวลาที่มันจะเป็นไหนได้ตั้งแต่ หก เดือนถึง ห้า ปีเลยทีเดียวนะ จะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆว่ายาที่เราพิจารณาจะให้ใช้ในคนที่เป็นโรค bullous pemphigoid มีอะไรบ้างนะคะ หลักๆเนี่ย ก็คือถ้า step แรกเลยเนี่ยมาถึงเนี่ยเราก็จะต้องลองให้การรักษาโดยการทายาที่เป็นสเตียรอยด์แบบ high potency ก็คือความแรงสูงๆเป็นแบบทาก่อนนะคะ ให้คนไข้ลองไปใช้ดูก่อนแล้วดูซิว่าคุมอยู่ไหมอ่ะถ้าดูแล้วเออตุ่มน้ำไม่ได้เยอะหรือ area ในการเป็นโรคเนี่ยมันไม่ได้กว้างมาก ลองทายาดูก่อน ถ้าเกิดว่าแค่ทายามันไม่ไหวจริงๆเนี่ยเราก็จะต้องให้การรักษาโดยการเป็นยากินนะ ยากินที่เบสิกที่สุดที่ต้องเริ่มก็คือ ยากินแบบสเตียรอยด์ยากินสเตียรอยด์ยังไงก็จำเป็นนะคะ คุณวินัยไกรบุตรได้สเตียรอยด์มาอย่างแน่นอนเพราะว่าหน้ากลม อันนี้คือผลข้างเคียงของสเตียรอยด์แน่นอนหน้ากลมได้จนหน้ากลมเลยแหละนะคะ จะต้องค่อยๆที่จะ add ยาตัวอื่นเข้ามาเพื่อไม่ให้คนไข้ต้องได้แต่ยาสเตียรอยด์ในโดสสูงๆไปนานๆ ยาตัวอื่นอย่างเช่นยากดภูมิอื่นๆนะคะ อันนี้พูดถึงการรักษาในเมืองไทยเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นที่เมืองนอกเนี่ยมันจะมียาตัวใหม่ๆที่มันเจ๋งๆ work work กว่าเยอะ แถมคนไข้สามารถ access ได้ง่าย มีประกันจ่าย ที่เมืองไทยยาเจ๋งๆใหม่ๆเนี่ย อาจจะมีเข้ามาบ้างหรือยังไม่เข้า แล้วก็แพงมาก ดังนั้นแล้วเราจะต้องพิจารณาที่จะให้การรักษากับคนไข้ ด้วย financial base ก็คือดูว่าเขาสามารถที่จะ afford ยาเหล่านั้นได้ไหม เราก็เลยต้องเริ่มด้วยการรักษาอะไรที่มัน basic ก่อน อยู่แล้วนี่คือนี่คือเมืองไทยทุกคนต้องเข้าใจ Systemic steroid คือยาทานแบบสเตียรอยด์สองต้อง add on พวกกลุ่มยากดภูมิต่างๆ อย่างเช่น Azathioprine methotrexate นะคะ นอกจากนี้ก็มีรายงานว่าสามารถที่จะใช้ยา dapsone หรือว่าด็อกซิไซคลินในการรักษา Bullous pemphigoid ได้นะคะ แต่ก็ผลลัพธ์อาจจะไม่ค่อยได้ดีขนาดนั้นนะคะ นอกจากนี้แล้วนะ ถ้ามันไม่ไหวจริงๆ ก็ต้องพิจารณาเนี่ยแหละ กลุ่ม biologics ก็คือยาที่มันเป็น high high ขึ้นมาหน่อย rituximab นะคะ dupilumab omalizumab นะคะ แล้วจริงๆมันก็มียาที่ high กว่านี้ด้วยนะคะ ที่แบบเป็นตัวใหม่ๆเข้ามา พูดคร่าวๆแค่ประมาณนี้พอนะคะ อันนี้คือเป็นแนวทางการรักษาของโรค Bullous pemphigoid ซึ่งก็จะต้องค่อยๆปรับยากันไป มันก็จะมีช่วงที่แบบ flare up หรือเห่อขึ้นมากับช่วงที่ดี อาการดีแล้วก็เห่อขึ้นมาใหม่นะคะ ถ้าคนไข้เนี่ยได้ทำการรักษาเนี่ยก็มักจะโอเค แต่ว่าผลที่มันเกิดขึ้นนะคะ คนไข้เนี่ยมักจะไม่ได้มีภาวะแทรกซ้อนจากตัวโรคเอง แต่มักจะเป็นภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากการที่เขาต้องได้ยา กดภูมิ ยาสเตียรอยด์อยู่นานๆ นั่นเองนะคะ ซึ่งภาวะแทรกซ้อนเหล่านี้ละมันน่ากลัวสำหรับคนสูงอายุ เนื่องจากว่า Bullous pemphigoid เป็นโรคที่เกิดในคนสูงอายุใช่ไหมคะ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปี ดังนั้นแล้วเขาก็มักจะมีภาวะที่เป็นโรคประจำตัวอยู่แล้ว ความดันเบาหวานอะไรก็ตาม การได้รับยากดภูมิ การได้รับยาสเตียรอยด์นานๆน่ะ มันจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดี บางคนเสียชีวิตจากผลข้างเคียงจากยาที่ให้การรักษา ตัว Bullous pemphigoid ด้วยซ้ำนะคะ ดังนั้นก็จะต้องมีการมอนิเตอร์ มีการคือก็ ต้องดูกันไปเรื่อยๆนะคะ เนื่องจากยากดภูมิหรือยาสเตียรอยด์เนี่ย ผลข้างเคียงที่ได้นานๆ เช่น บางคนเนี่ยคือเม็ดเลือดขาวต่ำ เม็ดเลือดทุกอย่างอะต่ำหมดเลยนะคะ บางคนเป็น หลอดเลือดออกทางทางเดินอาหารได้ จี ไอ bleed เกิดภาวะเป็นติดเชื้อเป็น sepsis ติดเชื้อในกระแสเลือดก็ได้นะคะพวกนี้ก็ต้องรับเฝ้าระวังนะคะ ถ้าเป็นตัวแค่ผื่นอย่างเดียวของ Bullous Pemphigoid อะค่ะตอนที่มันหายมันจะไม่ทิ้งแผลเป็นมันจะหายก็หายปกติไม่ทิ้งแผลเป็นนะคะทุกคนนะถ้าคนไข้ถ้าไม่เข้ามารับการรักษาเลยแล้วปล่อยให้เป็นโรคอันนี้อยู่ เรื่อยๆ ผลที่จะเกิดขึ้นก็คือ ถ้าดูแลแผลเองไม่ดีดูแลแผลที่บ้าน เข้าสู่การรักษาทางโรงพยาบาลไม่ได้ไม่ได้ยาอะไรมาเลย จะใช้ชีวิตลำบากมากเนื่องจากมันเป็นทั้งตัวตุ่มน้ำจะนอนจะพลิอะไรอย่างเงี้ยมันก็ลำบากนะคะบางทีตุ่มน้ำแตกแผลเปิดเกิดแบคทีเรียเชื้อโรคอะไรต่างๆเข้าแผล ก็สามารถติดเชื้อ แบคทีเรียซ้ำซ้อนขึ้นมาได้อีกนะคะแล้วก็ถ้าเป็นคนแก่ๆก็กลายเป็นติดเชื้อในกระแสเลือดก็ได้เช่นเดียวกันดังนั้นและนี่คือผลข้างเคียงหรือผลแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นจากตัวทั้งโรค Bullous Pemphigoid เองแล้วก็จากตัวของ การได้รับยาในการรักษา Bullous Pemphigoid ซึ่งจำเป็นต้องได้รับยานานเป็นปีๆนั่นเองค่ะก็มาเป็นเท่านี้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะฟังแล้วเข้าใจกันนะคะถ้ามีคลิปอื่นๆหรือว่าอยากให้คุณหมอพูดเรื่องอะไรนะคะก็ลองเม้นลงมาด้านล่างนะคะเดี๋ยวจะทำคลิปให้นะคะหรือถ้าเป็นคำถามก็ตอบได้ก็จะลงไปตอบข้างล่างนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย